หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
หนุ่ม
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวโพดทุกเมื่
ปลูกปลูกข้าวอะไรนะ
อ ข้าวโพด
เขาปลูกข้าวเฉยๆไม่ได้ปลูกข้าวโพด
ไป ไม่ใช่ <laughs> ควรจะมาห้ามกูก่อนหน้านี้ บอกแล้วว่าถ้าจะให้อิงฟ้ามาคนสุดท้าย
ช่วยช่วยช่วยหน่อยได้ไหมอุ้มออกไปเลย
คือมึงรีบร้องเลย
เอาออกไปเอาออกไปตรงนู้น
บอกมาคืนนี้
ว่าได้ที่แล้ว
อยากได้กี่ครั้ง
เขาถามว่าบอกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง ห้องห้องข้างหลัง รออยู่เสมอหน้าเวทีไม่ได้ห้องข้างหลังได้นะพี่
ฉันจะบอกรัก อะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวกันแป๊บนึงตอนนี้ตอนนี้พี่สงบแล้ว every everybody everybody สงบนะ สงบ ไม่มีใครเมา ไม่มีไม่มีไม่มีนะ ไม่มีใครเมา เชิญทุกคนดีกว่าเพราะว่าเราเราจะปิดงานละ
ยังอ่ะ
เอางี้เราเชิญอุ้มเราเชิญบอสเราเชิญชา
ยัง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 
ทุกคนเดี๋ยวให้พี่ฟ้าไปพักก่อนนะคะ โอเค
พี่ไม่พักพี่ไม่เหนื่อยเลยจ้า
มาดิ เอาเอาอย่างนี้ พี่ฟ้าไม่ต้องพักก็ได้พี่ฟ้าฟังหนูนะ พี่ฟ้าไม่ต้องพัก ไม่ต้องพักเต้นแต่พักร้องก่อนได้ไหม โอเค กูจะบ้ากูจะบ้ากูจะบ้า
ไม่ ถึงจะบ้าก็ก็บ้าต่อ
อันเนี้ยก็ อันเนี้ยก็ไปด้วยกันไปพักด้วยกันเลย
ที่รักร้องต่อเลยแล้วกัน